ก็สวัสดีวัยรุ่นทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมา ทรงผมนะครับ ทรงผม เป็นทรงผมของตัวผู้ชายนะ ผมไม่รู้นะครับ ตัวผู้หญิงใส่ได้ ไม่ใส่ไม่ได้หรอกมันเป็นของผู้ชาย อ้าวใส่ได้ไหมท่านผู้ชม ก็นะครับ เป็นของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายนะ มีสามสี่ stack นะครับ เป็นสี่เวลท่านผู้ชม จะอัพไปเรื่อยๆนะครับ เวลหนึ่งเวล เวลสามแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ มีกิจกรรมนะครับมานะครับ กิจกรรมแรกเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กิจกรรมแรกของเรานะ คือมันจะมีชุดสี่ชุดนะครับ นะครับ มีทั้งหมดสี่ชิ้น แล้วก็สี่ชิ้นครับ ไม่น่าใช่ชุดแรมเพจท่านผู้ชม ไม่ใช่ไม่ใช่ มีเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดนะ ถ้าใครสุ่มได้เนาะโคตรโชคดีนะ กระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าปีกดำ ก็อย่าลืมไปจับจองครับ ไม่รู้จะสุ่มจุดท่านผู้ชมจะสุ่มได้อะไร นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม อันต่อไปนะครับ เห็นเขาเห็นเจมบอกว่าอยู่ในร้านค้าแล้ว แต่ผมต้องไปหาครับ โอเคนะครับ ผมเจอแล้วท่านผู้ชม นี่นะครับ เป็นชุดนี้นะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ เป็นชุด อัศวินนินจาสีขาวนะครับ แล้วนี่ก็ชุดนี้นะครับ เป็นชุดค้างคาวนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็น สี่มีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นชุดในนั้นนี่หว่าท่านผู้ชม เออชุดอะไรวะที่มันเป็นนักแข่งอะท่านผู้ชม นะครับ มีทั้งหมดสี่ชิ้นกันนะครับ ชุดนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ สี่ชุดที่ผมบอก วันนี้ครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเล่นโหมด สี่ วี สี่ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันได้แล้วครับท่านผู้ชม แต่ถ้าผมเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยครับ คือวันนี้นะที่จริงนะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับผมต่อจากคลิปนี้นะครับผมก็จะไป stream สดนะ stream สด พับ จี ไส้กรอกนะครับ Sausage Man จนป่านนี้ผมยังไม่ได้โหลดเลยนะครับท่านผู้ท่านผู้ชม ผมไม่อยากจะใช้ เอ็ม ห้าร้อย นะครับผมงัดไม่เข้าไม่โดนหัวเลย
First blood. Double kill.
โอ้ เพื่อนนี่โหดจริงๆนะครับผิดกับผมนะครับท่านผู้ชม
Triple kill.
โอ้เพื่อนรัก ทำไมมันไม่ขึ้น step ที่สองท่านผู้ชม ทำไมไม่ขึ้น stack ที่หนึ่งเวลที่หนึ่งนะท่านผู้ชม หรือว่าขึ้นนะท่านผู้ชม นี่ทรงผม ไปจับจองกันได้ครับเป็นของแจกฟรีนะ
First blood. Double kill.
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะรอให้มันอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับแล้วผมก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปลี่ยนจาก Free Fire ธรรมดาเป็น เล่น Free Fire Max นะครับ ท่านผู้ชมก็รอติดตามกันเด้อ <coughs> รู้ไหมครับทำไมผมถึงไม่โหลดตอนนี้ เพราะว่ามันจะให้ดาวน์โหลดหมดเลยทุกอย่างทรัพยากร ผมก็เลยไม่เอาดีกว่า เล่นตอนนี้เล่น Free Fire เนี่ย
First blood.
โอ้ยท่านผู้ชม เพื่อนสกัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Double kill.
อืม ก็เพื่อนก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย ว้าว เพื่อน ยิงขู่ ยิง ยิงใส่เพื่อน อุ้ย อุ้ย อยู่บ้าน อยู่บนบ้านกันนะครับ หรืออยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างสิ
First blood. Double kill.
อยู่ด้านล่างนะครับ อ๋อ นี่นะครับ เป็น stack ที่ สี่แล้วมั้ง stack ที่ เป็นเวล stack ทุย ไม่ใช่ครับ ชอบพูดผิดตลอดเลยนะครับท่านผู้ชม เออ เพื่อนยิง เออ ชนะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ เพื่อน เอ็ม วี พี สุดยอดไปเลยเพื่อน ก็ ผมก็ได้ที่ โหได้หนึ่งคิวนะครับ damage พันสี่ แต่เพื่อนน่ะสิ ห้าคิว damage พันแปด อีกคนหนึ่งเจ็ด อีกคนหนึ่งสาม ก็บ๊ายบายนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ จะประมาณนี้นะครับ ทรงผมใหม่